วันนี้ก็มาเดินแบบใน feel ชุดกีฬานะคะ เพราะว่า Supersports เขาเตรียมพร้อมรับ summer ของเมืองไทยแล้ว ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆเพียบก็มาช็อปกันได้ค่ะที่ Supersports ทุกที่ของเซ็นทรัลเลย
เห็นชุดแล้วเป็นไงบ้างคอลเลคชันนี้ถูกใจไหมคะสีสัน
ถูกใจสีสันแบบอันนี้มาก คือหนูต้องไปเติมสีปากเลยอะตอนแรก <laughs> ทาปากสีนู้นแล้วก็แบบ โอ้โห ชุดแย่งซีนต้องไปเติมปากนิดนึงค่ะ ก็ปีนี้เทรนด์ summer เป็นสดใสนะคะ ก็ทุกคนมาใส่สีสันกันค่ะ
มีจองมีจองตัวไหนบ้างยัง
นี่ไงชุดนี้จริงๆน่ารักมากเลยนะสามารถแบบไป
อ๋อแสดงว่า
save เลย
ว่ายน้ำได้แล้วต่อด้วยตีเทนนิสได้
เตรียมได้กลับบ้าน อ๋อ ฝากหน่อยค่ะสำหรับ
ก
นักออกกำลังกายทั้งหลาย
็ ฝากด้วยค่ะSupersports นะคะ มีทุกแบรนด์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Fila Speedo หรือว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ ก็รวมอยู่ที่เดียวแล้วมาช็อปทีเดียวได้ทุกอุปกรณ์กีฬา แล้วก็ทุกชุดทุกแบบ
โอเค อ่ะขอคุยเรื่องช่อดอกไม้จากคุณกึ้งหน่อยยังไงคะ
โอเค จริง ๆ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นข่าวแบบนั้น เพราะว่าจริง ๆ ทุกคนได้รับดอกไม้หมดเลยค่ะสำหรับวันนั้นเหมือนพี่กึ้งเป็นคนจัดงานนั้นด้วย แล้วก็ทุกๆคนได้ดอกไม้ แล้วโพสต์นั้นที่บางโพสต์เนี่ยเพราะว่าเหมือนจะเป็นรวมทุกๆอย่างแบบคนที่ไปเชียร์พี่กึ้งเป็นเจ้าของงาน มีน้องไทแทนที่เราไปร่วม feat ด้วยแล้วอีกอย่างน้องไทแทนก็อยู่411ค่ายพี่กึ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ดอกไม้กันทุกคน พี่ตูนบอดี้สแลมก็ได้ดอกไม้ค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ด้วยความที่เราสวยโสดด้วยหรือเปล่าเลยถึงถูกจับตาอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆไม่อยากให้พี่เขาต้องมาแบบมาอยู่ในข่าวเลย
อืม
เพราะว่าจริงๆหนูยังโสดเหมือนเดิม
เออเขินไหมพออยู่ๆเออเป็นข่าวเฉยเลย
อ๋อ
ใช่พอลงไปแล้วอ้าวเป็นข่าวเฉยเลย ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ก็
อืม
นั่นแหละค่ะ แต่พี่เขาก็ลงแล้วว่าพี่เขาให้ดอกไม้หมดทุกคนก็สบายใจได้ค่ะ
แล้วหลังจากเป็นข่าวได้ทักไปหาพี่เขาไหมคะ
ไม่ได้ทักเลยแต่เห็นพี่เขาลงรูปแล้วก็เข้าใจได้แล้วว่าแบบพี่เขาก็เคลียร์ชัดทุกประเด็นแล้ว เราคงไม่ต้องไปพูดอะไร
เป็นดอกไม้หลอกเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ดอกไม้หรอกเขาให้ทุกคน
เออ
แต่แฟน
ดอกไม้จริงในชีวิตจริงไม่มีบ้างเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
เอาเอาจริงกับกึ้งนี่คือ รู้จักกันสนิทกันไหม
อยู่แล้วไหม
อยู่แล้วไหมคะ
อ๋อ พี่กึ้งเนี่ยก็คือนี่แหละค่ะงานนี้ได้ร่วมงานกับน้องไทแทนแล้วน้องไทแทนก็เป็น Under 411 ก็เลยได้เจอค่ะ
แสดงว่าคนที่ลุ้นๆอยู่เชียร์ๆอยู่ว่าเอ๊ยยังไง
มีโอกาสไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่ได้จีบ ไม่ได้อะไรเลยดอกไม้ช่อนั้นเป็นดอกไม้ที่ทุกคนได้เท่าๆกันหมดค่ะ
ด้วยความที่กึ้งเขาก็เป็นคนน่ารักและ friendly ด้วยอย่างเงี้ย
พี่กึ้งน่ารักค่ะ พี่กึ้งน่ารักก็ดูแลดีแล้วก็ให้โอกาสด้วยอะไรเงี้ยหนูก็อยากจะขอบคุณด้วย
เออเป็นสเปคเราไหมคะแบบว่าคนแบบแพ้คนสเปคแบบนี้ไหมคะ
<laughs> ไม่มีสเปคจีบได้หมดไม่มีสเปคเลยค่ะแบบไหนก็ได้
เออ เราแพ้คนใส่ใจดีดูแลดีอย่างนี้ไหมคะ
เราไม้ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทุกคนเขาก็ชอบหมดแหละคนที่แบบ take care ดีน่ารักก็ได้หมดค่ะได้หมด
อืม อืมเขาไม่มีทีท่าเลยเหรอคะว่าเอ๊ะเป็นเราก็โสดด้วยอย่าง
ไม่มี
หยอดหยอดอะไรอย่างงี้
เงี้ย
ไม่มีไม่มีก็บอกแล้วไงว่าได้ทุกคนได้ดอกไม้เท่ากันหมดเลย
เออ
จริงมีหรือเปล่าแต่แบบปางแบบไม่รู้ตัวอะไร
แฟน
เออ
เดินจีบแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยปาง
โอ้ยพอแล้วเนี่ย
<laughs>
พอแล้วเอาอย่างนี้ค่ะ โสด100%คนคุยเอ้ยคนคุยโสด100%คนคุยเท่ากับศูนย์ไม่มี
โอ
โอ้
้
ยเราได้อีกหนึ่งประโยควันนี้
ย เอ
<laughs>
อ
วันนี้ได้โค้ดใหม่
ได้คนใหม่
ค่ะ
ไม่มีแบบ
ไม่มีคนมาจีบไงแต่หมายถึงว่าโสดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยก็คือคนคุยเท่ากับศูนย์
แต่ก็มีคนมาจีบ
ไม่มาจีบค่ะเรื่อยๆ
นับนิ้วยังมีกี่คนตอนเนี้ยมีกี่คนละ
เรื่อยๆไม่ พอไหมคะนิ้วพอไหมคะ
มีนิ้วไหมมีพอไหม10 นิ้วพอไหม
โอ้โห
แสดงว่าคนคุยเท่ากับศูนย์เมื่อกี้นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ก็ไม่คุยกับใครเลยไง
เออ เออ
แล้วทำไมคนมาจีบแล้วเราถึงได้ไม่คุยกับเขาแล้วคะปาง
คือตอนนี้หนูยุ่งมากๆเลยค่ะ ยุ่งมากๆแบบเนี่ยออกอีเวนต์อะไรก็เจอพี่ตลอดเลยอ่ะแบบมันไม่มีเวลาไปแบบจะไปเริ่มต้นคุยกับใครด้วย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออยังไม่เริ่มคุยดีกว่า เพราะว่าเหมือนถ้าเราไปเริ่มคุยกับใครเราก็ต้องเหมือนแบบเต็มที่กับเขาเหมือนกันเหมือนให้โอกาสเขาแล้วก็น่าจะแบบได้เปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือไม่มีเวลา
ปิดอยู่เหรอคะแปลว่าช่วงนี้ปิดไว้ก่อนเหรอ
เออมันไม่กล้าเปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจะบอกว่าปิดก็ประมาณนั้นก็ได้
จริงๆคนเข้ามาก็น่าจะเยอะน่าจะเยอะสุดในชีวิตน่าจะเยอะสุด
ในช่วงนี้
เอาก็ต้องใช่ใช่ค่ะแบบเพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนก็แบบไปกินข้าวกันไหมแล้วเดี๋ยวมีคนอยากแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
ในช่วงนี้ อ๋อ
คือหนูชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่า ไม่อยากแบบ
ทำไม
ไม่อยากถูก set up หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันหนึงถ้ามันเป็นแบบ destiny เดี๋ยวก็คงได้เจออะไร
แสดงว่าใครอยากจีบปางนี่จะต้องมาแบบตัวต่อตัวเลยต้องใครแนะนำ
ใช่ค่ะห้ามให้เพื่อนแนะนำนะคะ
เรา เราปังถ่ายแต่ละครอะทำไงอะ
เออ
จะผิดยังไงทีนี้
อาจจะมี อาจจะบังเอิญ
แสดงว่า
หรือจะเป็นพระเอก
ไปถ่ายที่นั่นพอดีไง
หรือจะเป็นพระเอกที่เราเล่นด้วยหรือยังไง
เขามีแฟนแล้วสิ
อ่า
แสดงว่าเราชอบแบบจีบแบบสไตล์ Y2K อย่างนี้เหรอครับแบบว่าอย่างเงี้ยแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวเจอหน้าเจอ
ตัว เจอ
ใช
ตากัน
ไม่
่คืออยาก
เออ
ได้เล็ก
ให้มันเหมือนแบบเออเป็นไปในธรรมชาติไม่ได้แบบมาจากการแนะนำ
เออ
อืม
ตั้งใจให้มาเจออะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขาชอบเราในแบบที่เราเป็นไง ถ้าแบบว่าเขาแบบให้เพื่อนพามาแนะนำมันก็เหมือนแบบเออเขาเห็นเราจากข้างนอกไม่ได้เห็นไม่ได้รู้จักโดยการแบบทำงานด้วยกันหรือว่าแบบเออบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ย
หลังออนข่าวนี่ไดเรกแตกเลยนะคะเออ
อ่ะ ใช่เดเรกแตกเลยนะคะเดินประชิดตัวอะไรแบบนี้เลยนะคะ
เออ
ก็แกล้งๆเดินชนก็ได้แล้วนะจริงๆแล้ว
อ่า
เออก็ ใครอยากจีบมาแกล้งเดินชนอย่างนี้เหรอปลาง
แกล้งๆเดินชนจริงๆก็ถือเป็น destiny นะแบบในละคร
อ่า
พอแล้วเดี๋ยวมีคนมาเดินชนหนูทำไงอะ
แต่ก็ยังโอเคที่จะมีหนุ่มๆเข้ามาอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็อยากทำความรู้จักเป็นเพื่อนไปก่อนแต่ว่าแบบอย่ารีบอะอย่ารีบกับเราเพราะว่าเหมือนเราไม่มีเวลาให้ไง
พอมันแบบเจอเรื่องความรักบ่อยๆมันมีเช็คดวงเรื่องความรักบ้างหรือเปล่าครับปราง
เช็คดวงเรื่องความรักไหมเหรอคะจริงๆมีโอกาสได้ไปดูหมอดูด้วยแล้วเขาก็บอกว่า
โอ้
เริ่มละเริ่มเลย
มา เอาละ
เริ่มเลยเริ่ม
เอาละพอดูว่าไงคะ
ว่าไงคะเขาก็บอกว่าให้ทำงานไปก่อนช่วงนี้งานปังกว่านั่นหมายความว่ายังไม่มี
เออ เออ
หมอดูบอกไหมว่าอีกกี่ปี
เออ
ต้องนาน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่ต้องอยู่
ไม่รู้เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มาดูใหม่แล้วกันอีกครึ่งปีหลังเลยแสดงว่าครึ่งปีแรกยังไม่มีค่ะ พี่ก็เจอ
อ๋อ
ไม่กี่เดือนเองนะ
หนู เอาเหรอ
เออไม่กี่เดือนเองนะ
ไม่กี่เดือนแค่เดือนสามเองนะปาง
พี่ก็เจอหนูตอบคำถามแบบโสด100%ไปก่อน
เออ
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 ครึ่งปีหลังต้องไปเช็คดวงอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเช็คใหม่แล้วมาบอก
<laughs> แต่เราเชื่อหมอดูไหมคะ
ไม่เชื่อจะไปดูเหรอ
เออเราก็ใส่มูเหมือนกัน
จริงๆชอบดูดวงค่ะชอบ
อืม
อืม
ดูดวงแล้วก็เหมือนแบบแต่สุดท้ายก็เหมือนแบบ จริงๆพอดูมาก็ลืมๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เวลาเราไปดูนี่เราเช็คเรื่องอะไรครับ
งานความรัก
เออ
ถึงขั้นมูไหมมีแบบว่าของ
แค่นั้นแหละ แต่ไม่ค่อยมูเป็นคนไม่ค่อยมูสมมติว่าถ้าแบบเขาบอกว่าไปเรื่อยๆให้ทำงานไปก่อนเราก็จะทำงานไปก่อน
ปางจ๋า ถามถึงเรื่องดราม่าที่คอนเสิร์ตล่าสุดได้ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะได้เลย
พอได้อ่านเจอบ้างไหมเรื่องเสียงเราอะลูก
เอาจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะหนูไม่เห็นเลยคอมเมนต์แบบนั้นเพราะว่าใน Instagram เราไม่มีแบบนั้น
ไม่มี
<laughs> ใช่หนูก็เลยไม่รู้ตัวจนกระทั่งมันมีข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่แหละเป็นคนเห็นแล้วคุณแม่ก็ส่งมาให้ดูทีนี้เราก็เลยต้องเข้าไปดูใน
อ่า อืม
TikTok ใช่ไหมคะมันมาจาก TikTok ก็เลยเข้าไปดูทีนี้แบบจริงๆแล้วส่วนตัวปางอะปางไม่เป็นไรเลยคือการที่เราทำงานทุกผลงานเรามันมีคนติคนชมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันถูกหยิบยกให้มาเป็นข่าวเฉยๆ
อ่า อืม
แล้วมันก็มีทั้งคนให้กำลังใจแล้วก็คนที่แบบติเรา
อ่า
แล้วก็มีที่เขาทะเลาะกันซึ่งตรงนั้นหนูไม่อยากให้มันดราม่า
เออ
คือพอเรายิ่งอ่านไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งโอ้โหเขาก็เหมือนคนนึงช่วยเราให้กำลังใจอีกคนนึงแล้วทะเลาะกันอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเวลาหนูไปร้องเพลงอ่ะหนูก็แค่อยากให้คนมีความสุข
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะเสียใจว่าแบบไม่ต้องทะเลาะกันค่ะมันไม่มีอะไรคือติชมหนูมาได้เลยแล้วก็แบบเราเองก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วหนูมาร้องเพลง
มันบั่นทอนว่า
แสดงว่าสิ่งที่เราเสียใจมากกว่าการที่เขามาติ
เออ
คือคนทะเลาะกัน
มาชมเราคือการหยุมหัวกัน
ถ
เอูอ
กไม่อยากให้คนอยู่
แฟนคลับหยุมหัวกันเอง
ไม่อยากให้แฟนคลับอยู่กัน
หัวกัน ใช่เพราะว่าสุดท้ายมันกลายเป็นว่าวันนั้นมันก็เป็นอะไรเป็นเรื่องราวดีๆของหนูวันหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นอยู่ในความทรงจำที่ดีแล้วแบบพอมันมีคนมาดราม่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยมันเป็นความทรงจำที่ดีมันแล้ววันนั้นมันก็ดีจริงๆคือคนติคนชมหนูไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เล่นละครมาหรืออะไรเงี้ยมันก็มีคนติคนชมเราอยู่แล้วเป็นธรรมดา
อืม พออ่านแล้วได้เข้า
แล้วเรื่องโดนตำหนิเรื่องเสียงมันเสีย self บ้างไหมคะปาง
ขาดความมั่นใจ
ไม่ขนาดนั้นเลยค่ะมันเหมือนแบบ อธิบายยังไงดีอ่ะแบบ จริงๆเรา หนูพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกๆงานที่ปังได้รับอะปังเต็มที่จริงๆนะคืออยากให้เขารู้ว่าเราเต็มที่แบบเนี่ยอย่างวันเนี้ยแบบลูกค้าก็เลือกเพลงนี้มาหนูร้องไม่เป็นหนูก็โอเคค่ะหนูเดี๋ยวหนูไปฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ฝึกเออ
ทุกๆอย่างมันต้องพัฒนาอยู่แล้วต่อให้ไม่มีคำติชมนะคะหนูก็ตั้งใจที่จะพัฒนาเรื่องการร้องเพลงของหนูอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือน
มันถึงขั้นต้องไปเรียนร้องเพลงอะไร
ก็อยากนะคะถ้ามีเวลาก็อยากไปเรียนแล้วมันเหมือนแบบ คนให้โอกาสเราขนาดเนี้ยหนูไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย คนให้โอกาสเราเยอะจนเรามองข้ามไปว่าแบบเราจะไม่ท้อหรือว่าจะมาเสียใจกับแค่คำติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบที่จะหยุดแบบโอ๊ยเสีย self ไม่ร้องดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆคนให้กำลังใจเราก็เยอะอ่ะเวลาแบบเราไปร้องแล้วเราเห็นคนมีความสุขแบบวันนี้ค่ะหนูก็ดีใจก็ยังอยากทำต่อไป
มันไม่มีส่วนที่จะทำให้ขาดความมั่นใจเลยใช่ไหมปรางในการร้องเพลง
แสดงว่า
ปางว่าไม่นะคะแต่มีแต่อยากทำให้มันดีขึ้นเหมือนแบบ
อืม
พอมีคนแบบติเรามาเราก็รับฟังแล้วเราก็แบบตรงไหนอะไรยังไงจริงๆเวลาหนูมีงานร้องเพลงหนูนั่งฟังเสียงตัวเองกลับไปบ้านนี่แทบไม่ได้นอนเลยนะนอน
อืมเราก็เช็ค feedback ตัวเอง
ใช่นอนตีหนึ่งตีสองแบบดูที่คนเขามาแบบแท็กมาให้เราแล้วเราร้องไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าแล้วคราวหน้าเราจะปรับปรุงอะไรได้แต่ว่าทุกๆครั้งที่ไปร้องอะค่ะมันก็มีความคาดหวังแบบอยากได้เพลงนี้เพลงนี้หนูก็ทำการบ้านแทบไม่ทันทุกวันนี้ท่องเนื้อเยอะกว่าท่องบทละคร
อืม อืม
<laughs> จริงแต่หนูก็เต็มที่ของหนูแบบอะไรที่ต้องใช้แบบเกียร์ที่ต้องซื้อแล้วมันจะช่วยเราได้หนูก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีเช่าไมค์ด้วยนะทุกวันนี้คือแบบอยากให้เสียงเราดีอยากให้ทุกอย่างมันออกมา perfect เพราะว่ามีคนให้โอกาสหนูเยอะจริงๆแล้วหนูก็แบบดีใจอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้บั่นทอนถึงขั้นจะแบบโอ๊ยไม่เป็นแล้วนักร้องไม่เอาแล้ว
ยัง
อุ้ยจ้างมาเลยค่ะหนูพร้อมร้อง
โอ้ย
ยัง
หิวหิวเงิน
อย่างจริงๆวันนั้นมันก็ไม่ได้โดนเรื่องเสียงอย่างเดียวมีตำหนิเรื่องชุดเรื่องการแต่งหน้าเราเพิ่มด้วย
มาเลยค่ะ ใช่พอเสร็จมันก็มีหลาย detail จริงๆตรงนั้นมันก็เอาให้หนูแบบไปเก็บไปคิดไปอะไรเพราะจริงๆหลังจากวันงานมามันก็ไม่มีคอมเมนต์อะไรแบบนั้นจนเรารู้สึกว่ามันคงผ่านไปแล้วแล้วมันก็เพิ่งมาเป็นข่าวตอนอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้กลับไปดูเหมือนกันไปดูว่าปัญหาอะไรมันอยู่ตรงไหนแต่จริงๆมันเหมือนมันเป็นแค่
เออ อืม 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 อืม
part หนึ่งมากกว่ามันกระโปรงไม่ได้เป็นอย่างนั้นตลอดเวลาค่ะ
อย่างนี้เวลาออกงานคือต้องติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะไม่ใช่แค่ใน IG เราเองอย่างเงี้ย
ใช่ต่อไปนี้คือจะติดตามแค่ใน IG ตัวเองไม่ได้แล้ว ต้องเข้าไปเล่น
โอ้
คือจริงๆปังก็มี TikTok นะ TikTok ของตัวเองก็ไม่มี
เออ
แต่มันไปเป็นของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยวันหลังก็อาจจะต้อง
อ๋อ
search ชื่อใช่ไหมคะ search ว่า Lady ปางอะไรอย่างเงี้ยหรอโอเค
แท็กเลดี้ปาง เออ
จะได้เห็นมากขึ้นตอนนี้หลังจากนอนตีหนึ่งก็ตีห้าเลยค่ะ
เออ แต่เรื่องการแต่งตัวเราก็ไม่เสีย self ด้วยใช่ไหมเพราะปกติคือมีแต่คนชมเราเรื่องการแต่งตัว
ไม่จริงๆชุดนั้น มันสวยมันโอเคพี่สไตลิสต์เขาตั้งใจทำทุก detail ให้บางแหละแล้วมันก็เป็นงานเร่งด่วนด้วยแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่บางยกขาแล้วเหมือนกระโปรงมันไม่ลงไปแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนอยู่บนเวทีเราก็ไม่เห็นไงมันไม่ได้มีแบบ
ว่า
ไม่ได้มีใครมาแบบบอกเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นแบบงานใหญ่แป๊บเดียวค่ะจริงๆที่กระโปรงเป็นอย่างนั้นแป๊บเดียวตั้งแต่ตอนที่เดินขึ้นมามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่จริงๆขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ